สวัสดีครับทุกคน วันนี้แอดมินมีบรรยากาศในขณะที่สโมสรไดมอนด์ฟู้ดประชุมทีมนะครับ ถ้าจะพูดกันตามตรงแล้ว สโมสรไดมอนด์ฟู้ดจะต้องวัดกันกับสโมสรของจีน เพื่อที่จะลุ้นในการเข้ารอบรอบต่อไปนะครับผมต้องชนะ สามต่อศูนย์ เซต และก็ต้องชนะ สามต่อหนึ่ง เซตเท่านั้น ถ้าชนะจีน สามต่อสอง เซต ต้องมาวัดกันที่ค่าคะแนนด้วยกับอัลไททีมของคาซัคสถานนะครับ ทางทีมงานสตาฟโค้ชก็ได้พูดคุยกันประชุมทีม แล้วก็พูดถึงจังหวะการบล็อกของจีน ซึ่งแมตช์ที่จีนเจอกับอัลไทคาซัคสถานจีนบล็อกไปถึง สิบสี่ คะแนนด้วยกัน นำมาซึ่ง action ของเจเจนุศราต้อมคำนะครับ เมื่อรู้ว่าจีนบล็อกได้ถึง สิบสี่ แต้ม เจ้าตัวทำหน้าแบบนี้โฮ้ย น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆนะครับ เจเจของเราสร้างมีมได้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นมีมที่น่าชมซะด้วย
พี่บอกก่อนนะมองโก ตีดีสุด เบอร์ ใครรู้บ้าง
เบอร์สิบเจ็ดสิบ
ได้สิบเจ็ดเหรอ
นะ
เจ็ด
เบอร์สิบเจ็ดนะตีเยอะสุดนะอยู่หน้าก็ตีอยู่หลังก็ตี
So number seventeen,
อืม
so number seventeen is the main player.
สามีตีได้ทั้งห้า ทั้งหนึ่งเลยเด้
And she block one, she is the one
นะ วันเจอ
in the back row, she blocking.
วันเจอจีนนะตีไปยี่สิบหกลูกได้แต่ได้แค่เท่าไหร่หกลูกนะเกมเจอกับจีนจีนได้เปรียบตรงไหนบล็อกนะจีนได้บล็อกสิบสี่ลูก
สูง
อ๋อ
นะจีนได้บล็อกสิบสี่ลูก
อ๋อ
โอ้โหบล็อกสิบสี่ลูกเลยเหรอ
เมื่อวานเมื่อวาน
สิบสี่ลูกจากสามเซตนะเว้ย
เมื่อวานอะเมื่อวานเราได้กี่แต้มอะเมื่อวาน
ฟ้า
บอกได้กี่ลูกอะเมื่อวานน้องคุณ โอ้โหน้อยมากไป ไปเที่ยว
อีกหนึ่งอย่างที่ประทับใจนะครับ สโมสรไดมอนด์ฟู้ดมีนักกีฬาต่างชาติมาร่วมทีมด้วย ซึ่งเจเจของเราก็ทำหน้าที่เป็นล่าม พูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วเลยทีเดียว ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นนะครับ ตัวเซตก็ต้องสื่อสารกับตัวตีอยู่แล้ว สบายบรือไปเลย ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ติดตามผลงานของสโมสรไดมอนด์ฟู้ดได้ บิ๊กแมตช์เจอกับจีนอย่างแน่นอนครับ รอเชียร์กันนะทุกคน นี่เป็นข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับนำมาฝากทุกคนกัน มีอีกก็จะนำมาเล่าอีก ไว้เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ